ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวบัตรลายใหม่นั่นเองนะครับบัตรลายนี้นะครับก็มีชื่อว่า Ryuji นั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนครับบัตรลายนี้นะครับก็เป็นของอาจารย์ไกของเรานั่นเองนะฮะก็คือว่าเนี่ยมันจะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับสองร้อยนะครับ Ryuji ของเราอันนี้มันจะเป็นบัตรลาย limited นะครับเพื่อนๆใครที่สุ่มได้นี่ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรที่จะดวงดีนะครับเพราะว่ามันดีมากๆครับทุกคนครับมันดีจนแบบว่าผมกับน้องใน Discord นะครับตอนมาลอง skill กันเนี่ยขนลุกเลยนะครับขนาดตอนพูดอยู่ตอนนี้นะครับก็ยังขนลุกเลยนะคือแบบมันโหดจริงๆครับทุกคนครับเออโหดมากๆโอเคเราไปรู้จัก skill ของเขากันดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนครับท่าแรกนะครับมันมี อาร์ ดี ต่อหลังเนี่ยน่าจะเป็นพวก third นะครับ third ที่แปลว่าสามนั่นเอง third stand นะครับอ่าถ้าผมอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับใช้จักระนะครับอยู่แค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะฮะแล้วก็ cooldown ยี่สิบห้า วินะครับต่อมา skill ที่สองครับ skill ที่สองเนี่ยมีชื่อว่า Dragon Demon Combo นะครับใช้จักระ เจ็ดพัน เองเหมือนกันนะครับแล้วก็ cooldown สามสิบ วิใช้จักระแบบน้อยมากครับทุกคนครับต่อมาเนี่ย skill ที่สามนะครับ Dragon Lotus นั่นเองนะครับหรือว่ามังกรดอกบัวใช้จักระอยู่ที่ แปดพัน นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยแค่ ยี่สิบห้า วิเองนะครับแล้วก็มีโหมดมาให้เราเล่นกันด้วยนะครับทุกคนครับเห็นไหมนี่เป็นไงครับอ่าโคตรเท่นะครับโอเคครับทุกคนครับคือว่าเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนตหรือว่าบัตรลายใหม่ๆนะครับก็มี skill E มาให้พวกเราเล่นกันด้วยนะครับเออคือเราต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเขาเริ่มอัพ skill E เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ดูแล้วกันนะครับโอเคมาทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงแล้วก็เสียเวลานะครับผมจะเปิดโหมดเลยแล้วกันนะครับเปิดโหมดมา นี่ครับทุกคนครับโหมดมาแล้ว Ryuji Kenichi นะครับอ่าดูครับทุกคนครับ <laughs> คือผมมองแว็บแรกผมนึกว่าโบลี่นะครับดูออร่าครับทุกคน ออร่าเท่มากครับสีเขียวดำนะฮะแล้วดูดวงตาครับโอ้โหโคตรเท่เรืองแสงด้วยโอเคมาเรามาดูการวิ่งกันดีกว่านะครับอ่าการวิ่งนะครับจะมีลำแสงตามหลังนะครับเป็นสีเขียวๆแล้วก็จะเป็นการหลบ auto นะครับนี่เห็นไหมอ่าหลบ auto นะครับต่อมาครับท่ากันครับท่ากันก็ปกติเลยนะครับแล้วก็บินได้หรือเปล่าครับบินไม่ได้นะครับต่อมาเนี่ยมาดู stat นะครับ stat นะครับจะบวกจักระอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับนิน สองพันสามร้อย หมัด สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เลือด ส สองพันสองร้อย นะฮะ นี่ครับทุกคนดูครับ คือแบบตอนมืดนี่แบบสวยมากเลยนะ เห็นปะอ่าเห็นออร่าชัดเจนนะครับ โอเคครับทุกคนครับต่อมานะครับ ก็มาดูการตีธรรมดากันดีกว่านะครับ ตีธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ดูนะครับ เวลาตีเขาจะพุ่งหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเขาจะพุ่งไปตีนะครับ ทุกคนถ้าอยู่ในระยะทำการนะครับ <laughs> ก็โอเคครับต่อมาก็คือ skill Q เลยนะครับ skill Q ก็เป็นแบบนี้ครับทุกคนครับนี่ skill Q นะครับก็จะเป็นการพุ่งนะครับอ่าคือแบบเขาจะพุ่งไปแบบไกลมากเลยนะ แล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะติด stun นะครับ ต่อมาก็คือ skill Z นะครับ skill Z นี่ครับทุกคน skill Z เป็นแบบนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 โอ้โห ทุกคนครับดู damage แล้วคือว่าคนที่โดน skill นี้นะครับไม่สามารถไปไหนได้เลยนะฮะโอ้โหโคตรเท่ ในอนิเมะนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าท่านี้นะครับเขามีชื่อว่าอะไรนะครับโอเค เรามาดู skill Z กันใหม่อีกหนึ่งรอบเลยดีกว่านะครับ skill Z ครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมอู้ damage สองหมื่นนะครับตอนเตะขึ้นไปจะเป็น เอ โอ อี นะแต่พออยู่บนกลางอากาศจะเป็นอ่า skill เดี่ยวแล้วนะครับจะเป็นแบบว่าตีคนเดียวนะแต่ตอนถีบขึ้นไปเนี่ยคนที่อยู่ในละแวกนั้นคือโดนหมดเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับต่อมานะครับก็คือ skill E skill E นะครับก็จะเป็น skill counter นะครับนี่ครับทุกคนครับนี่เห็นไหมอ่าฮะอู้อู้ทุกคนดู damage ครับอือหือแล้วศัตรูเนี่ยจะติด stun ด้วยนะครับไม่สามารถไปไหนได้นะฮะโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับต่อมานะครับทุกคนครับก็คือ skill V นะครับ skill V ก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับนี่คือ skill V นี่ครับทุกคนนี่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 เตะแล้วก็มังกรโอ้โหทุกคนครับอือหือ skill V นี่คือแบบว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะอ่าตอนไลน์ของอาจารย์ไกนะครับเวลาใช้ skill เนี่ยจะเป็นการล็อกศัตรูไว้เกือบทุก skill เลยนะฮะต่อมานะครับทุกคนครับนั่นก็คือ skill B นะครับ skill B นี่ผสานอินครับแล้วก็โอ้พ่นลมมังกรออกมาครับจะมี damage อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆนะครับแล้วก็จะมีแบบว่า damage เล็กๆน้อยๆอีกนะครับคือว่าตอนเริ่มฮิตเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือมองแว็บแรกอ่ะมันจะมี หกหมื่น ออกมานะแล้วก็จะมีแบบว่า สองหมื่น รัวๆนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับนั่นก็คือ skill N นะครับนี่ทุกคนดูนะครับคือแบบผมชอบ skill นี้มากเลย กดนะครับแล้วกดคลิกใส่ศัตรูนี่ครับทุกคนเอลวิสจอห์นซีนา แต่เมื่อกี้ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรนะครับก็คือว่า skill N เนี่ยคือจะเป็น เอ โอ อี นะครับแต่ว่าจะมีแค่คนเดียวนะที่โดนจับทุ่มนะครับทุกคนครับเออคือ damage อะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับคือแบบว่าอันนี้ยังไม่รวมกับอีกหนึ่งโหมดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอีกหนึ่งโหมดเนี่ย damage มันโหดขนาดไหนนะครับ นี่ครับทุกคนดู skill N ใหม่นะ skill N เห็นไหมดูนะครับ นี่ครับ สี่หมื่น แล้วก็ นี่สี่หมื่นแล้วก็สามหมื่นนะครับรวมเป็น เจ็ดหมื่น นะครับทุกคน skill นี้โอ้โห คือแบบโหดเกินนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนฮะความสามารถของบัตรลายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ คือแบบว่าคือ <laughs> คือผมขนลุกเลยนะตอนแรกอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมจะให้น้องๆเนี่ยทุกคนนะครับอ่าทั้งหมดห้าคนเนี่ยลุมตีผมนะครับ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูเลือดของผมนะฮะ นี่นะครับทุกคนครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นการหลบ auto นะครับ เห็นปะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ทุกคนดูครับ ผมไม่โดน damage เลยนะเห็นไหมมันโดนแค่นิดเดียวเองนะทุกคนดูดิเนี่ยดูครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมเห็นไหมเขาหลบนะครับ เออเห็นปะ <laughs> ทุกคนดูดิเอาผมปล่อยเลยนะครับ ผมปล่อยให้น้องเขาตีเลย มันจะหลบ auto ครับทุกคนครับเห็นไหมนี่ผมไม่ได้ผมปล่อย ผมปล่อยคีย์บอร์ดแล้วก็ปล่อยเมาส์เลยนะครับ ทุกคนดูครับ คือแบบ damage นี่โดนนิดเดียวเองนะคือโดนโจมตีไปเยอะมากครับ คือแบบผมขนลุกเลยอะ <laughs> คือแบบมันหลบการโจมตีโหดมากครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้จับคีย์บอร์ดแล้วก็จับเมาส์เลยนะ เนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> ผมปล่อยเมาส์เลยนะครับ คือตอนนี้ผมแค่พูดอย่างเดียวอธิบายอย่างเดียวนะฮะ ทุกคนดูสังเกตเลือดผมครับ เลือดผมแทบไม่กระดิกเลยอะ <laughs> ดูดิ เออ ทุกคนดูดิ มันน่าขนลุกหรือเปล่า <laughs> คือแบบขนาดปล่อยให้ตีเลยนะครับ มันหลบเองเลยนะ <laughs> คือแบบเกิน มันโหดเกินไปอะครับ ทุกคนครับ สั้นๆเลยคือว่าเกินไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกความสามารถหนึ่งของอาจารย์ไกนะครับ คือแบบโหดมากครับเพื่อนๆ นี่ครับทุกคน คือว่าอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ก็ตอนที่เขาเหลือเลือดน้อยที่สุดเนี่ย skill Z มันจะเป็น skill มังกรครับทุกคนครับนี่แล้วก็ damage เนี่ยจะเพิ่มแบบว่าทวีคูณเลยนะครับ ทุกคนสังเกต stat ครับ stat ของผมเนี่ยจะบวกเลือดอยู่ที่ หกพัน นะครับ แล้วก็หมัด หกพัน เลยนะครับ นี่ผมจะรีบใช้เลยนะ ทุกคนดู damage ครับ หมื่นสอง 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 ครับ หมื่นสอง รัวๆครับทุกคนครับ แล้วก็ สี่หมื่น นะครับ โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับเกินไปนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ skill V นะครับ ทุกคนดู skill V ครับ ปึบปึบปึบนี่โอ้โห คือแบบว่าเกินไปครับ คือ damage นี่แบบว่าผมบอกเลยนะว่าโดนชุดหนึ่งนี่มีแตกแน่นอนนะครับ ไม่ทุกคนดูครับ แต่ว่าโหมดเนี่ยมันหมดซะก่อนนะครับ คือแบบเสียดายมากเลย คือ โอ้โห stat ก็บวกเยอะนะครับ หลบ auto ก็หลบเก่งด้วยนะฮะ แล้วก็ skill เนี่ยก็เป็นการโจมตีที่แบบโคตรจะแรง แล้วก็ skill เนี่ยก็เป็นการจับล็อกเกือบทุก skill เลยนะฮะ คือแบบว่าน่าจะเป็น Bloodline ที่ พี วี พี โหดที่สุดในสำหรับตอนนี้แล้วนะครับ คือแบบ คือแบบโหดมาก ขนาดใกล้จะตายนะครับ ก็สามารถรีด damage ออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ คือว่ารีวิวริวจินะครับ ก็ Bloodline ของอาจารย์ไกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือแบบโหดมากครับทุกคน หลบ auto ก็โหดตีธรรมดาแทบไม่โดน แล้วพอจะตายเนี่ยก็สามารถรีด damage แล้วก็เลือดของเราเนี่ยจะเยอะมากๆ แล้วก็แบบว่าสามารถทำ damage ได้โหดมากครับทุกคนครับ <laughs> แล้วคือแบบเอาง่ายๆครับสารพัดประโยชน์เลย โอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ